สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อย ดั้มซิ่งนะครับ
เจ้านะ
มาดูทำสีหัวรถครับ วันนี้ อยู่ที่อู่สอเจริญการช่างนะครับ นี่ทำสีรถครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ทำเองครับ ไม่พึ่งช่าง ขั้นนี้ก็กลายเป็นหมองตากเสียพาแล้วครับ เครื่องตาย เดี๋ยวเรามาดูทีมงานทิพวรรณครับ
แต่ว่าลุงไม่ดีกัน
นี่แหละครับหน้าตาสร้างครับ
ไหลลงดินให้น้ำมันไหลลงอยู่ น้ำที่ไหลลงมาใส่มันหลายเติบอยู่ กดไปหลายเติบ
ขั้นนี้ก็ส้นดากรถสิบล้อมาครับกำลังได้กันสี่
แล้ว งานมันบ่
ฝากอูเล็กๆไว้ด้วยครับ สอเจริญการช่าง งานดัด งานทอจัดให้เบิดครับ จัดทำโดย
เบิดเปียกเบิด
สร้างหน่อยผู้ลอยโลครับ
มันเบิดเปียกแห้งเลย
กลายเป็นตัวสี่เกิดผู้มีคดีใน หาปีขึ้นล้างมา
ทอผ้ากัดสร้างมาโดย
เห็นบอลเขามีคดีสิบสี่ปีนี่ก็มาเห็นหลอดยูทูบ
ไพบูลย์ครับ จ้ะ สร้างหน่อยผู้
ที่เราเขาโลดานลงยูทูบ
สร้างผู้น้อยผู้น้อยลอยโลครับ
เขานั่งโบ ตำรวจนั่งโบ
เดินทอเลทครับ
อย่าเลยว่าบอกมีคดีเนี่ยมันไก่พวกเล่น
รถลาก ข้านิดปากกามาใหม่ๆสดๆบ่ทัน
งานลอยอยู่บ่ลงละ
บ่ทันได้พ่อสองอาทิตย์แล้วครับ อาม่าก็มาจัดทอใหม่
โอ้ยเขาไม่ได้เห็นงานลอย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนการใส่ท่อเด้อครับจักหน่อย เบิดเท่านั้น เกือบยุบ รถตกหลุมมาซื้อรถกับแมคโครก็เต้นขึ้นเป็นคืบแล้ว
คืนไม่ครับอันนี้อันนี้ดีก็ได้
คืนไหนก็เอาขายางให้ แต่รถที่เป็น
ใหม่แล้วมันดี
วัน ก็กี่ที่พวกผมนี่จากกัน
อันพวกพิจิตรมันเป็นหนุ่มจังสี่นี่ ปานทั้งเทิงทั้งเทิงก็เห็นมาเลยนะ เขาตีกับใจมา
หยังวะทายยังละอีก
ขาขับบอก บอกเอามา
ใช่ว่าขี่เรือมีฟังได้บ่
ไม่ตายตัวอายคน
นี่ทำอีกโตแล้ว
บ่ได้เดินตรงครับ มีแผ่นเพจครับ เวลาอยากถอดอยากหยังก็ถอดได้ครับ สบายสบาย ช่างก็ใจเย็น
เบิดมือกำลังจะทำ
เบิดมือเลยตัว สองมือ
สองมือแล้ว
เฮ็ดสองมื้อนะครับ ถ้ารวมรวมกันก็สิอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ สองมื้อ
เฮ็ดจั่งซี้ใส่มือละน้อยบ่
เดินท่อเลสทั้งลำครับ รถเทรลเลอร์ รถแก่แมคโครครับ แต่ว่าเป็นหางปลารถเกี่ยว <laughs>
โอ้ มันสิมีปลา น่าจะแววคันเพิ่นตึงน้ำมีปลา
กูพยาภาพใช่อยู่
แล้วก็เจ้าก็ไปใส่หน้าพญาภาพดินะ
บ่เน้นสวยครับ เน้นแข็งแรง ช่างได้กล่าวไว้